ไปดูอีกคลิปหนึ่งคุณผู้ชมครับในโลกออนไลน์แชร์คลิปนี้กันเยอะ
ค่ะ
แล้วก็โอ้โหพาดหัวตัวใหญ่เลยครับบอกอึ้งเต่าเนี่ยหนีออกจากบ้านนะ
ค่ะ
เปิดประตูหนีออกจากบ้านได้เองเต่าจริงๆครับเดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพเดี๋ยวไปดูภาพกันว่าเราจะอึ้งจริงๆไหมฮะ
พยายามพยายามจะออกอ่ะ <laughs> เปิดประตูเองด้วยจ้า เก่งมาก ลูกชายแม่ เปิดแล้วเปิดแล้ว อืมเราก็นึกว่าลมพัด ที่ไหนได้ลูกชายฉัน ฉลาดกว่าหมาอีกนะคะเนี่ยแค่เห่าไม่ได้
ค่ะพี่บ๊อบ
นี่ฮะ
ต้องบอกความเร็วไม่ใช่ความเร็วปกตินะเขา
เออ
fast forward หรือว่า play ให้เร็วขึ้น
เต่าไม่เร็วแบบนี้
ต่อไม่ได้น่าจะเร็วแบบนี้
โอ้ คือถ้าเต่าเร็วแบบนี้เนี่ย
ตกใจนะอึ้งจริง
เรื่องเหนือธรรมชาติจะอยู่ที่เต่าแล้ว
อึ้งจริง
ค่ะ
อึ้ง
ถ้าเร็วขนาดนี้อึ้งจริงนะฮะ
แต่ว่าแค่นี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะฮะ
ค่ะ
ใช่แล้วก็เราก็เจ้าของบ้านเนี่ยก็บรรยายไปด้วยนะฮะบรรยายไปด้วยว่าเนี่ยออกไปแล้วฮะหนีไปแล้วฮะเขาบรรยายให้ฟังด้วยฮะจากภาพนี้อย่างที่เราเห็นเนี่ยคุณผู้ชมครับเต่าตัวนี้ค่อยๆคลานไปเลื่อนประตูรั้วนะครับแล้วก็พอประตูมันเปิดกว้างพอเนี่ยก็คลานออกไปยังบ้านฝั่งตรงข้ามทันทีอย่างที่เราเห็นแล้วก็ที่เราได้ฟังเจ้าของบ้านได้อธิบายให้ฟังเนี่ยนะฮะแม่แต่พอสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาคลานไปอยู่ที่บ้านฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็เข้าไปไม่ได้นะฮะก็คลานไปมาอยู่บนถนนแหละภายในหมู่บ้านโดยคลิปนี้เนี่ยเขาถูกโพสต์ในแอปพลิเคชัน
ค่ะ
TikTok นะครับก็คือชื่อแอดลูกน้ำสกาวนะฮะโดยบอกว่าต้องการแบ่งปันภาพจากกล้องวงจรปิดวินาทีที่เต่าของเธอเนี่ยแอบหนีออกจากบ้านครับคลิปนี้ถูกเผยแพร่และกลายเป็นไวรัลนะครับมียอดผู้เข้าชมเนี่ยสูงกว่า ห้า ล้านครั้งชาวเน็ตจำนวนมากก็มาแสดงความเห็นกันไม่ขาดสายเลยครับเขาบอกเป็นเสียงเดียวกันบอกว่าเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนะเต่าเปิดประตูเองได้ที่ผ่านมาเนี่ยถ้าสัตว์เลี้ยงชนิดอื่นๆนะหมาแมวอะไรอย่างเงี้ยอาจจะพอได้เห็นบ้างนะครับไม่เคยคิดเลยว่าเต่าก็จะเปิดประตูแล้วก็หนีออกจากบ้านได้แบบนี้เหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะครับมันมี
ก็น่ารักดี
ค่ะ
สัญชาตญาณการเอาตัวรอดออกจากบ้าน
อืม
สัญชาตญาณการหนีเที่ยวไม่ได้เกิดขึ้นแค่มนุษย์เรา
ค่ะ
<laughs> เต่าเองก็ยังเอาอยากจะหนีเที่ยวนอกบ้าน
หรืออาจจะเห็นบ่อย
เออ
เห็นบ่อยรู้วิธีการก็
จำได้
ครับ
ลองทำตามอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
แล้วดูสิฉลาดไหมมันใช้กระดองดันเอาประตู
อืม
โอ้ฉลาด
นะแล้วก็เอาตัว
ใช่
มาก
เคลื่อนไป
ค่ะ
นะฮะโอ้โหไม่น่าเชื่อจริงๆ